สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นั่นแหละ เริ่มจากโจทย์แรกคือโดนลดความอ้วน
ใช่ครับ
ยังไงลูก
<laughs> คือผมว่าไม่
น้ำหนักเยอะเหรอตอนนั้นน่ะ
ประมาณ 80 ครับ คือผมก็ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองอ้วนเลยครับ จนกระทั่งผมได้มาเจอพี่เขาเนี่ยแหละครับ
มันผอมหรือเปล่าวะ
แล้ว
ไม่คือ
อาจจะด้วยอ่ะพี่
มีแบบว่าผู้ใหญ่ที่ช่องเขาก็แบบตัวจริงวินมันดูดีมากนะมันหล่อมันออร่าแต่ทำไมเวลาถ่ายรูปมันยังดูไม่เป๊ะผมก็แบบอ๋อมันอ้วนพี่ <laughs> ถ้ามันลดมันจะหล่อเลย
มีคนบอกอย่างนี้เลยเหรอตอนนั้นน่ะ
ใช่
โอ้ยโหดอ่ะ
นี่
ผม
อ๋อไบร์ทเป็นคนบอกนั่นแหละ
ใช่ครับตัว
ยังไงเนี่ยโอบให้ดูที่วันนั้นอะโอบยังไง
แบบผมว่าโอ้แล้วแบบ โอ้ไม่มิดเลยว่ะ
ทำไมตัวใหญ่จังวะพี่ไบร์ทพูดผมอย่างงี้
แล้ววันนี้โอบมิดหรือยังวันเนี้ย
วันนี้ดีแล้วครับทุกวันนี้ตัวเล็กลงแล้วครับ
น้องทำยังไงตอนนั้นอะ
ทำ IF ครับ fasting ครับ ก็คือกินภายใน 8 ชั่วโมงครับ แล้วก็อีก
ค่ะ
16 ชั่วโมงคือไม่กินเลย
มันได้ผลดีไหมน้อง
ดีมากครับ
พี่จะไปทำตามบ้างนะหนูนะ
ครับ
ก็มีคนทักหนูว่าอ้วนเหมือนกันแต่หนูยังไม่ลงแม่เพราะหนูติดกินไง
แหมทีฉันพูดกับเธอเธอไม่คิดจะทำพอน้องวินพูดเธอจะทำ
ก็ให้ผู้ชายพูดสิพี่จะได้มีแรงบันดาลใจ ขอบคุณแม่ค่ะ
อ๋อเหรอก็เลย
แต่ว่าเราก็ต้องออกกำลังกายไปด้วยครับใช่
ออกกำลังกายไปด้วยเนาะ
แรกๆมาเขาบอกไอ้วินเป็นเด็กที่ไม่พูดใช่ไหมไอ้นี่มันยังพูดเก่งไอ้นี่เป็นคนขี้อายตั้งแต่แรกๆป่ะ
ใช่ ผมเป็นคนขี้อายมากครับพี่คือสมัยเด็กๆเวลา present อะไรหน้าห้องนี่คือแบบยืนแบบขาสั่นอายไม่กล้ากลัวมากตลอดครับจนเราได้แบบเข้ามาทำงานตรงนี้เราก็ต้องแบบ
ไม่กล้า ค่ะ
ทลายความกลัวความอายเราไปครับ
ความกลัวของเราไปเนาะ
มาเข้าสู่ มาอยู่ มาที่ตึกนี้ได้ไงลูก
ที่นี่ ก็ความจริงก็นั่งรถมาครับแล้วก็
ชอบจังเลยมีกลัวนิดๆนะ หมายถึงว่าเป็นเด็กที่ตึกได้ยังไง
อ๋อครับก็ไปเรียนเต้นมาครับแล้วก็มีผู้จัดการท่านหนึ่งเจอแล้วก็พามา
ค่ะ อืม
เหรอ
ใช่ครับ
แล้วก็มาเรียนเต้นที่เนี่ย
เรียนเต้นที่อื่นครับแล้วก็ เหมือนเจ้าของโรงเรียนเต้นนั้นเขารู้จักกับผู้จัดการผมพอดีก็เลยผู้จัดการเลยพาผมมาใช่
อืม มา
จนในที่สุด วันนี้ รู้สึกยังไงกับชีวิตที่เปลี่ยนไปบ้าง
มันเกินคาดมากครับมันไม่ได้คิดไม่ฝันว่าเราจะ มาขนาดนี้ครับคือตอนแรก แค่รู้สึกว่าอยากทำอะไรที่แบบเราชอบบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับทำอะไรที่แบบเราสนุกกับมันแค่นี้ครับ
วันนี้มาไกลมาก
ครับ
มาปุ๊บข่าวเต็มเลยน้อง แรกๆพี่เชื่อว่าไอ้คนที่แบบว่าภูมิคุ้มกันต่ำๆอย่างพวกน้องเนี่ย ไอ้นี่ไม่ค่อยโดนป่ะ
ยัง
อย่างไอ้เนี่ยเยอะ ไอ้เวลาที่เราโดนข่าวหนัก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 ถามจริงได้อ่านทุกข่าวมั้งไม่รู้
ก็เห็นตลอดครับ เห็นหมดเลยครับ
ช็อกไหม
อืมไม่ขนาดนั้นครับมัน
หนูรับมือกับมันยังไงทุกครั้งที่หนูเวลาอ่านเจอคอมเมนต์เจออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
ผมจะเอาตัวเองมาอยู่กับโลกจริงๆมากกว่า
อะไรคือการที่จะเอาตัวเองมาอยู่จากโลกจริงๆ
อืม
ก็เงยหน้าจากโทรศัพท์ขึ้นมามองคนรอบข้างว่าเขารักเราแค่ไหนครับ
แค่นั้นเอง
อ๋อดูคนที่รักเรา
หมายถึงว่าถ้าสมมติเราไปดูคอมเมนต์จิตแม่งตก เราแค่เงยหน้าจากโทรศัพท์มาแล้วมามองซิว่ามีคนรักเราแค่ไหน
ครับ มีเพื่อนที่ดีมีครอบครัวที่รักมีพี่ๆทีมงานก็ยังโอเค คือจริงๆชีวิตมันดีขึ้นในทุกๆด้านตั้งแต่มันมีชื่อเสียงขึ้นมาเพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่า
อืม
อืม มันก็ดีอ่ะมันไม่ได้ย่ำแย่ใช่ครับมันไม่ได้ย่ำแย่ขนาดนั้น
ก็คือมองคนที่รักเราดีกว่าถูกต้องมา
เป็นเด็กที่แบบนี้จริงๆนะตั้งแต่สัมภาษณ์มันครั้งแรกๆดูความคิดของมันสิ มันก็เคยลำบากมาก่อนสุดๆอยู่แล้ว
ถูก
จนวันนี้น้องบอกว่า มันก็ดีกว่าชีวิตที่เราเคยเป็นมาตั้งเยอะแล้วนี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
เงินเราก็เคยมีเมื่อก่อนเราแทบจะไม่มีเงินด้วย
ครับ
อืม
ทุกวันนี้เราก็มีเงินหมดแล้ว
อืม
แล้วจะไปปล่อยตัวเองย่ำแย่ทำไม
ครับมันก็ดีมันดีขึ้นมากๆแล้วครับ
มันดีขึ้นแล้ว
ครับที่บ้านก็ดีขึ้นคนรอบข้างก็มีความสุขกันขึ้นหมดผมก็เลยไม่รู้ว่าเราจะเอาตัวเองไปจมอยู่กับตรงนั้นทำไม
อืมดี
ถ้าวันนี้น้องอยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างกับบทเรียนที่มันเกิดขึ้นมาอยากจะบอกว่าไง
ครับก็ อะไรที่มันผ่านมาถ้ายังไม่ตายมันก็ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นครับพี่
จริง
เหมือน
ค่ะ